อข้าน้อย
หลวงปู่ยิ้มแล้วเห็นบ่
เป็นฮ่มโพธิ์ใบ
นั่นเห็นบ่
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ข้าน้อยได้เพิ่งให้พ่อออกแม่ออกได้เพิ่งบารมีก่อนข้าน้อย
นั่น
ให้เซาไวๆเด้อคันเจ็บหม่องใดปวดหม่องใดก็ให้ส่วงให้เซาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าหลั่งโฮมให้หลวงปู่
เห็นบ่เรายิ้มแล้ว <laughs>
ที่มั่นเสมอมันเจ้าเครือเก่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าด่วนมาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อหลวงปู่ข้าน้อย
เห็นบ่หลวงปู่ยิ้มให้
โอ้ย ข้าน้อยอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นหลวงปู่แฮงขนาดบ่เคยได้เห็นจักเทื่อ
เออ อืม อืม
ครูบาอาจารย์ก็พามากราบจังแม่นเป็นบุญข้าน้อยหลายข้าน้อยว่าจังแม่นเป็นบุญเป็นบุญ
อืม
โอ้ยคิดฮอดหลวงปู่คิดฮอดเคยเห็นแต่ในรูป วาสนาบ่ได้พ้อจักเทื่อไปเฮียนวัดประชานิมิตเขาว่ามาเด้อไปวันงานวันเกิดหลวงปู่ว่างานอายุวัฒนมงคลว่าซั่นเฮาว่าโอ้ยบ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อหลวงปู่นี่ห่วงแต่ก็เคยมาพ้อจังว่าโอ้ยดีใจหลายกะน้อยดีใจดีใจ ดีใจหลาย โอ้ยดีใจจนมันบ่ฮู้จักสิเว้าอีหยังต่อบัดนี้
เออ
อันคุณเณรเดี่ยวลองถามอายุหลวงปู่เบิ่งว่าหลวงให้หลวงปู่เพิ่นบอกออกมาเบิ่งว่าอายุเพิ่นเท่าใด
อ้าว
ได้อายุเท่าใดแล้วค่ะน้อย ได้เท่าใดแล้ว
หลวงปู่ว่าดังๆทีละให้บอกเพิ่นได้ยิน
ได้อายุเท่าใดแล้วค่ะน้อย อันใดค่ะน้อย
สาธุ
หลวงปู่ว่าจั่งใดล่ะ
บ่ได้ยินหลวงปู่ว่าหลวงปู่เว้าคอยโพด
เออเข้าไปใกล้ๆดิล่ะเข้าใกล้ๆดิ
หลวงปู่เว้าคอยโพดบ่ได้ยินหลวงปู่ว่า
คันหลวงปู่บ่เว้าขาน้อยว่ากลับได้ว่าซั่น
เออ
เออ
เข้าใกล้ๆดิล่ะ
ต้องให้หลวงปู่ว่าดังๆ
เออให้ขาน้อยชื่นใจ
โอ้ยจังว่าบ่เคยเห็นโอ้ยยิ้มให้ขาน้อยก็มีแฮงแล้ว
เว้าค่อยโพด
ยิ้มให้ก็มีแฮงแล้วหัวขวัญให้ก็มีแฮงแล้วขาน้อยโอ้ย
เออ เออนั่นล่ะเห็นบ่ อืม
ดีใจหลายหลวงปู่ยิ้มให้ก็มีแฮงแล้วขาน้อยแต่ว่ามาเที่ยวนี้นี่จะแม่นบ่เสียเที่ยวเอาเหลือขาน้อย บัดสิมาก็ย้านแต่หลวงปู่บ่อยู่ก็เลยมากราบหลวงปู่เห็นเพิ่นว่าหลวงปู่ออกมาแต่โรงพยาบาลแล้วเด้อว่าซั่นอาจารย์สุเมธก็พามากราบจังว่าเป็นบุญขาน้อยหลายคันบุญหลายจังได้พ้อบุญน้อยแม่นบ่เห็น โอ้ยจังว่าบุญหลายอีหลีขาน้อยบุญหลายสายยาวจังได้มาพ้อ บ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่ในรูป ดีใจหลายขาน้อย โอ้ยสาธุดีใจหลายดีใจหลายดีใจแฮงขนาด บ่เคยเห็นจักเทื่อดีใจอีหลี โอ้ยบัดในรูปผู้ที่หายจนว่าบัดโตจริงหล่อจนว่าเนาะ บัดโตจริงผู้งามจนว่าจังแม่นผู้หอมศีลหอมธรรมขนาดเนาะก็น้อยจังแม่นหอมศีลหอมธรรมจนว่า บัดในรูปมันตัวเนาะโตจริงมันบ่ตัวเนาะก็น้อย โอ้ย ดีใจหลายขน้อยดีใจหลายอีหลีจังแม่นบ่เคยเห็นจักเทื่อวันนี้ล่ะจังได้มาเห็นดีใจแฮงขน้อยโอ้ย
เอาล่ะ